มหาวิทยาลัยท้าฝัน
นี่คือแปลงอนุรักษ์ทุเรียนแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรณชุมชนบางรักน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ เจ้าของสวนที่นี่ดูมีความสุข ได้ผลผลิตทุเรียนคุณภาพ และมีการดูแลระบบการรดน้ำในสวนทุเรียนที่ดี ด้วยเทคโนโลยีและอุปกรณ์จัดการน้ำจากโครงการบริการวิชาการแก่สังคม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับ
สวนทุเรียนที่นี่เขาก็จะใช้ต้นกำลังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลจ่ายน้ำไปตามท่อ พี วี ซี แรงดันน้ำที่ปลายท่อเนี่ยมันก็จะลดลงและปัญหาของเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยก็คือการติดหรือการสตาร์ทเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยก็คือปริมาณน้ำเมื่อเทียบกับพลังงานที่ใช้เนี่ยไม่ประหยัดนะครับน้ำก็ไม่ไม่ไปไม่ไปสู่ต้นทุเรียนที่ที่ต้องการที่ปลายปลายน้ำนะครับแรงดันน้อย ก็โดยโครงการบริการวิชาการแก่สังคมของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ ก็ได้ นำกระบวนการทางเทคโนโลยีเข้ามาแก้ปัญหาโดยการใช้อุปกรณ์ควบคุมอัตโนมัตินะครับซึ่งเป็นระบบที่ใช้ตัว พี แอล ซี ในการควบคุม ตัวต้นกำลังก็คือมอเตอร์ปั๊มน้ำให้สามารถควบคุมได้กับทั้งสวนซึ่งกระบวนการตรงนี้เมื่อเราเทียบกับพลังงานที่ใช้ระหว่างการใช้เดิมใช้เครื่องยนต์ดีเซลต้องใช้น้ำมันนะครับกับใช้ไฟฟ้าและมีการควบคุมโดยอัตโนมัติเนี่ยก็จะทำให้ชาวสวนเนี่ยสะดวกสบายและก็ลดต้นทุนด้านพลังงานนะครับซึ่งพลังงานที่ใช้ทางไฟฟ้าจะถูกกว่าน้ำมันค่อนข้างเยอะ
อาจารย์มาทำให้ก็คือประหยัดเวลาในการรดน้ำผลผลิตก็ดีขึ้นต้นก็งามขึ้นค่ะ
สนับสนุนความรู้โดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีชั้นนำด้านการผลิตบัณฑิตมืออาชีพ